สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับกับรายการ NBS TV นะครับ วันนี้พบกับผม adminkor กับ NBS Tip นะครับทุกๆ ครั้งที่เราเจอกันก็จะเป็นเรื่องของตัวทิปแล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เอามาแนะนำกันนะครับให้ สำหรับการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับในวันนี้นะครับ ก็ผมเองก็เอาเรื่องราวนะครับที่เป็น ทิปง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดตั้ง Windows 10 แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะติดตั้งอย่างไรนะครับ ตอนนี้ Windows 10 ก็มีวิธีการให้ติดตั้งมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตนะครับ ติดตั้งผ่านอุปกรณ์ผ่านแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆ พวกนี้ มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับวันนี้adminkor ก็จะแนะนำในเรื่องของการติดตั้ง Windows 10 ผ่านทาง USB Flash Drive นั่นเองนะครับ เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย ส่วนการเริ่มต้นในการติดตั้ง Windows 10 นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดใน เว็บไซต์ของทาง Microsoft เองนะครับ แต่ว่าณที่นี้ก็คือเราควรจะต้องมี serial number หรือว่าเป็น key นะครับสำหรับการ activate เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะในการใช้ Windows 10 ได้อย่างถูกต้อง หรือว่าจะเป็นคนที่ใช้ Windows 8 หรือ Windows 8.1 อยู่ แล้วมี license เนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตามที่ Microsoft กำหนดไว้ให้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับการ สร้างแฟลชไดรฟ์ USB นะครับสำหรับการ boot Windows 10 นั่นเอง เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Chrome หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะใช้ แล้วเราให้ถ้าไม่แน่ใจเลย คิดไม่ออกว่าจะเข้าไปยังไง หรือจะเข้าไปทางเว็บ Microsoft โดยตรงก็บางทีอาจจะ รู้สึกงงๆนะครับ ว่าจะเข้าไปเริ่มต้นที่ไหนนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าเข้าไป ดาวน์โหลดได้ตรงจุดใดนะครับ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจเลยก็ search เอาก็ได้ พิมพ์คำว่า Windows 10 แล้วก็ดาวน์โหลดตามท้ายนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะ แล้วก็คลิกไปสักอันหนึ่ง คือถ้าเป็นของเว็บไซต์ของ Microsoft เองเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้นะครับ เวลามันลิงก์มาเนี่ย ก็คือดูจาก URL ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบางครั้งก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราเซตค่าของตัว region ของเราเป็น Thailand นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เซตเป็น default อยู่ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะเป็นตัว Windows 10 ที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เรากำลังเซตนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ทำเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์ USB boot ไปใช้กับติดตั้ง Windows กับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการเริ่มต้นที่เราจะต้องทำนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ ดาวน์โหลด Windows 10 เนี่ย จะมีให้เราเลือกนะครับในส่วนบนคือ Update Now อันนี้หมายความว่า Windows นะครับที่เราใช้อยู่จะอัปเดต Windows ที่เราใช้อยู่ในเครื่องนี้ แต่ว่าถ้าต้องการจะสร้างนะครับ Windows ผ่านบูตทางแฟลชไดรฟ์นะครับ เราก็ต้องคลิกที่ Download to Now นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะประมาณนั้นนะ คลิกไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็สั่ง Save As ไป Save หรือ Save As ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ รอที่จะดาวน์โหลด ตัว Windows ลงมานะครับ มีรายละเอียดอื่นๆที่เราให้เราดูด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องมือที่จะช่วยในการดาวน์โหลด ซึ่งเรียกว่า Media to Creation นะครับ ตรงนี้ นะครับ จะเป็น tool เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการติดตั้ง Windows ลงบนแฟลชไดรฟ์ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะใช้เครื่องมือนี้ในการจัดการต่อนะครับ ให้คลิก Accept แล้วระบบก็จะเริ่มทำงานนะครับ มาถึงตรงในสิ่งในหน้าต่างต่อไปจะบอกว่า what do you want to do ก็คือเราจะทำอะไรก็คืออันแรกนี่จะเป็น upgrade this PC now คือการอัปเกรดบนในเครื่องนี้ แต่ว่าเราต้องการที่จะสร้างนะครับ แฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB ก็ให้เลือกที่ create installation media for another PC นะครับ แล้วคลิก next อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว language อะไรเนี่ยเราสามารถไปแก้ไขได้นะครับ โดยตัวระบบเนี่ยมันจะ detect ภายในเครื่องนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราก็สั่งได้เลย ตรงนี้นะครับมันจะให้เลือก media และว่าจะ ให้ลงไปที่ตัวอุปกรณ์อะไรจะเก็บเป็น ISO ไฟล์หรือว่า USB flash drive นะครับ แต่ในเงื่อนไขที่เขาแจ้งไว้คือต้อง flash drive ต้องมีความจุไม่น้อยกว่า4 GB นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะเอาไฟล์ไปติดตั้งทีหลังหรือไปทำทีหลังก็คือสั่งเป็น ISO ไฟล์ก็ได้ แต่ว่าณที่นี้นะครับ เราทำเป็น flash drive ก็คลิกไปแล้วคลิก next นะครับ จากนั้นก็เลือก flash drive ที่เราติดตั้งอยู่นะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งอยู่เป็น drive F นะครับ แล้วคลิก next ได้เลย จากนั้นก็รอนะครับ จนกว่าระบบจะทำการติดตั้งสิ่งต่างๆ บน แฟลชไดรฟ์เสร็จนะครับ จากนั้นเราก็นำแฟลชไดรฟ์ไปใช้งานได้ทันทีครับ ครับหลังจากที่เรารอกระบวนการสุดท้ายนะครับ ที่สร้าง USB Flash Drive สำหรับ Boot Windows 10 ขึ้นมานะครับ ก็ จะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับการติดตั้ง ลงแฟลชไดรฟ์ขึ้นอยู่กับแฟลชไดรฟ์ที่เราใช้ด้วยนะครับว่าจะเร็วจะช้ามากขนาดไหน ส่วนสำคัญเลยก็คือถ้าเครื่องที่คุณใช้เนี่ยมันนะครับมี media มีไฟล์ข้อมูลต่างๆ อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะ มีการดึงเข้าไปด้วยนั่นหมายความว่าถ้ากรณีที่คุณต้องการจะย้ายเครื่องนะครับ จากเครื่องที่คุณมีนะครับ ตอนนี้ย้ายไปใช้อีกเครื่องหนึ่งก็มันก็จะ Copy ไฟล์เหล่านั้นเอาไปด้วยนะฮะก็ช่วยลดเวลาเราไปได้พอสมควรทีเดียว จากนั้นให้คลิก finish ครับ เพื่อที่จะ จบกระบวนการการทำงานนะครับ ในการสร้าง USB flash drive นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ ตัว flash drive กันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัวบูตเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือตอนนี้ก็สร้างขึ้นมาเป็นตัวแฟลชไดรฟ์บูตแล้วนะครับ เราลองมาดูกันว่าเวลาที่ เรา ถอดออกนะครับ ผมถอดออกรอบนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ต่อแฟลชไดรฟ์เข้าไปใหม่นะครับ ระบบก็จะเป็น auto run ขึ้นมาทันทีเลย นั่นแสดงว่าแฟลชไดรฟ์พร้อมสำหรับการใช้งานเพื่อติดตั้ง Windows 10 แล้วครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราจะไปดูกันว่าเวลาที่จะติดตั้ง Windows 10 ผ่านทาง USB Flash Drive ต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อเราเสียบอุปกรณ์ที่เป็น USB ที่เราสร้างขึ้นมานะครับสำหรับการบูตเข้า Windows 10 เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ต่อเข้ากับพอร์ต USB ด้านหลังของคอมพิวเตอร์หรือว่า notebook นะครับที่เราต้องการติดตั้ง Windows 10 จากนั้นนะครับให้ไปตั้งค่าใน BIOS สมมุติว่าเป็นเครื่อง PC นะครับ ให้เข้าไปตั้งค่าการบูตใน BIOS ซะก่อนนะครับ ให้ไปเลือก ที่ฟังก์ชัน boot นะครับ จากนั้นให้ดูที่ boot option นะครับ boot ตัวแรกเนี่ยควรจะต้องเป็น USB นะครับ สำหรับการบูต เข้าสู่ Windows นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็ตั้งเป็น อุปกรณ์นะครับที่เป็น Hard Disk หรือ SSD ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับสำหรับการใช้งาน Windows 10 นะครับ ก็เลือกไปนะอันนี้เป็น Intel SSD ผมก็เลือกไปอันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องไปดูก็คือตัว USB drive ให้เช็คว่าถูกต้องหรือเปล่า มีการติดตั้งอยู่หรือเปล่านะครับ คือถ้ามีเนี่ยมันก็จะแสดงรายการว่ามันเป็น USB นะครับสำหรับการใช้งานจริงๆ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ ทำการบูตนะครับ โดยการ exit นะครับ แล้วก็ save change Yes นะครับ คือตรงส่วนนี้จะเลือกได้ 2 วิธีนะครับ ก็ถ้าจะเป็นการตั้งค่าให้ถ้าไม่แน่ใจก็ให้ตั้งค่าใน BIOS ซะก่อนนะครับ หรือว่าถ้า ต้องการที่จะเลือกบูตเลยจากหน้า Windows เนี่ยจากหน้า BIOS นะครับ ก็ให้กด F2 F12 หรืออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าการบูตมันจะเลือกให้ว่าเราจะ บูตจากอุปกรณ์อะไรนะครับ ทีนี้เมื่อเข้าสู่หน้าการติดตั้งหน้าแรกนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งค่า language ภาษานะครับ time อะไรต่างๆเนี่ยได้จากตรงนี้เลย เราจะเลือกตั้งตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งทีหลังก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็ให้คลิก next นะครับ จากนั้น ถ้าต้องการเริ่มติดตั้งทันทีก็ให้ install เลย นะครับ ถ้ามีคีย์นะครับ เป็นคีย์จากเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยก็ให้กรอกเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยเราจะไปกรอกทีหลัง ซึ่งเราใช้ข้อมูลจากตัวเครื่องเก่า หรือว่าตัวที่เราซื้อเป็นซอฟต์แวร์เป็นคีย์มาก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งทีหลังก็ได้ ทีนี้เราก็เลือกนะครับ โดยปกติแล้ว เราก็จะใช้ถ้าเป็นติดตั้งตามบ้าน ใช้งานตามบ้านก็มี Home Single Language แล้วก็ Pro อะไรประมาณนี้ แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับ ถ้าส่วนใหญ่ใช้ฟังก์ชันปกติทั่วๆไปก็เลือกเป็น Home นะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ Windows ที่เราซื้อมาด้วยนะครับ ก็เลือกให้ตรง คลิก Next ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ Windows นี้นะครับ ให้อ่านแล้วก็ให้เลือก I accept นะครับ จากนั้นคลิก Next อีกทีหนึ่ง จะมีใน 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งจะเป็นการอัปเกรด install นะครับ แล้วก็ custom install คือถ้าอัปเกรดก็เป็นการอัปเกรดจาก ตัว Windows เดิมที่เรามีอยู่ ซึ่งถ้าในเครื่องใหม่เราต้องการลงใหม่แน่นอนนะครับ ก็ให้เลือก custom install ไปนะครับ ตรงนี้เป็นการแบ่ง partition ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เลือกถ้ามีหลายไดรฟ์เนี่ยมันจะไปให้เราเลือกว่าเราจะเลือกติดตั้ง Windows 10 ที่ไดรฟ์ไหนนะครับ แต่ใน ตอนนี้นะครับเรามีอยู่ไดรฟ์เดียวนะครับ เราก็เลือกให้เลือกไดรฟ์ที่เป็น SD ที่เราใช้อยู่นะครับ ให้คลิก New ถ้าต้องการแบ่ง partition นะครับ ให้ใส่นะครับตัวเลขที่เป็นขนาดของตัวเมกะไบต์นะครับในแต่ละไดรฟ์ที่เราต้องการแบ่ง สมมุติว่าเราต้องการที่จะแบ่ง ไดรฟ์นี้เป็น 2 ส่วนนะครับ เพื่อใช้เก็บข้อมูลเนี่ยเราอาจจะใส่ไดรฟ์ที่สำหรับการติดตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้มีประมาณ 200,000 กว่า เราใส่ให้เป็น 100,000 นะครับ แล้วสั่ง apply เสร็จโอเคนะครับ เราก็จะได้ไดรฟ์แล้วนะครับ มีไดรฟ์1และไดรฟ์2 เราต้องการที่จะติดตั้งนะครับ Windows ในไดรฟ์ ที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ ก็ให้คลิก partition นี้นะครับ แล้วก็ เลือก next ได้เลย นะครับ ระบบก็จะเข้าสู่การติดตั้ง Windows จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าเป็น Hard Disk หรือเป็น SSD นะครับ หรือว่าถ้าเป็น ไดรฟ์ที่เป็นพวก M2 หรือรุ่นใหม่ๆ มันจะมีความเร็วมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะติดตั้งได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะการ Copy ไฟล์เราจะเห็นผลตรงนี้เลย จากนั้นก็รอสักระยะหนึ่งครับ หลังจากที่ Copy ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ Windows 10 ทำการ ติดตั้งนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยระบบก็จะทำการ Restart หนึ่งครั้งเพื่อที่จะเข้าสู่ Windows 10 นะครับ ก็ถือว่าถ้าติดตั้งแล้ว สามารถเข้า Windows นะครับได้ตามปกติ ก็ถือว่ากระบวนการนั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆในการสร้างแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB นะครับในการติดตั้ง Windows และขั้นตอนการติดตั้ง Windows 10 แบบง่ายๆนะครับที่คุณสามารถทำเองได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการติดตั้ง Windows 10 ผ่านทางแฟลชไดรฟ์ USB นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆที่คุณสามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ากระบวนการไม่ได้ยุ่งยากอะไร คุณสามารถติดตั้งเองได้นะครับ ครั้งนี้นะครับ adminkor ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ NBS Tip ครับ สวัสดีครับ